สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ เดี๋ยววันนี้บ้านไร่พยอมจะพามาดู นี่ค่ะ อันนี้คือจุลินทรีย์หน่อกล้วย ที่บ้านไร่วังพยอมได้ทำไว้นะคะ อันนี้ก็จะหมดแล้วนะคะ เหลือไม่มากแล้วนะคะ นี่ค่ะ เราจะใช้จุลินทรีย์หน่อกล้วยนี้นะคะ นี่ค่ะ ถ้านั่นมาเราก็จะคั้นนะคะ เอาเฉพาะน้ำนะคะ นี่ค่ะ กรองนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องพ่นยานะคะ เครื่องพ่นยาก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะไปฉีด ในสวนผักนะคะ เพื่อปรับปรุงดินนะคะ เพราะตอนนี้ดินก็แน่น บ้านไร่วังพยอมก็ไม่ได้มาพรวนดินปกติ แปลงผักเราก็จะพรวนดินบ้างนะคะ แต่ไม่ได้พรวนเลยนะคะ เพราะว่างานอื่นก็เยอะนะคะ ส่วนถังนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำหมักปลานะคะ นี่ค่ะ น้ำหมักปลาที่เพื่อนๆเห็นเป็นขุยสีขาวๆนี่นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ จะเห็นว่าเขาเป็นเม็ดๆนะคะ นี่คือขี้หนอนนะคะ นี่ค่ะ คือเป็นหนอนแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ จะเป็นหนอนตัวแบนๆอย่างนี้นะคะ ถ้าเรามีไก่ไข่นะคะ เอาหนอนตัวแบนๆแบบนี้นะคะ ให้เขากินนะคะ ไก่ไข่ของเรานะคะ จะไข่แดงมากๆนะคะ แล้วก็จะกินอร่อยมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นน้ำหมักปลานะคะ ที่ย่อยสลายหมดแล้วนะคะ อันนี้ก็พอดีเลย แม่ค้าให้ปลาสวายมานะคะ ตัวใหญ่ๆเลยนะคะ เขาบอกว่ามันเน่า บ้านไร่วังพยอมก็เอามานะคะ ประมาณ5ตัวนะคะ ตัวใหญ่ๆ ประมาณ 4-5 โลทั้งนั้นนะคะ ก็เอามาหมักนะคะ หมักด้วยกากน้ำตาล แล้วก็ใช้จุลินทรีย์หน่อกล้วย ช่วยย่อยสลายนะคะ ส่วนถังนี้ก็เป็นจุลินทรีย์หน่อกล้วยที่บ้านไร่วังพยอมได้กรองแล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะตักไปใส่ในเครื่องพ่นเลยนะคะ ส่วนถังนี้นะคะก็เป็นน้ำหมัก เป็นสารที่เอาไว้สำหรับกำจัดแมลงนะคะ ก็มีใบสะเดาสาบเสือ มีต้นหางไหลขาวนะคะ แล้วก็มีต้นพืชอีกชนิดหนึ่งนะคะ คือต้น ไม่รู้ว่าตอนนี้พี่ยูให้พูดได้หรือยังนะคะ ก็เป็นอีกชนิดหนึ่งนะคะที่ใช้ สามารถกำจัดแมลงได้นะคะแล้วก็จะเอาอันนี้นะคะ กำจัดแมลงนี้ หรือว่าป้องกันได้ทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยเป็นหนอนนะคะ สำหรับสูตรนี้นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็เป็นฮอร์โมนไข่นะคะนี่ค่ะ ฮอร์โมนไข่ที่บ้านไร่วังพยอมหมักมานี่ก็น่ากลัวจะ3 เดือนได้แล้วมั้งนะคะ หอมมากๆเลยนะคะเราก็สามารถที่จะ ตักเอาไปผสมน้ำฉีดพ่นผักได้เลยนะคะหรือ ไม้ ดอกไม้ประดับได้เลยนะคะเดี๋ยวเราก็จะฉีดพ่นกันนะคะ เพื่อกันเพลี้ย แล้วก็ แมลงต่างๆนะคะ เราต้องฉีดให้ทั่วนะคะ ถ้าเราฉีดไม่ทั่ว แมลงอาจจะ ไม่หมดนะคะ เราก็จะฉีดพ่นแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าบ้านไร่วังพยอมไม่มีเวลาที่จะมาใช้ฟอกกี้ฉีดนะคะ ถ้ากำจัดไม่ได้ก็ จะต้องถอนออกหมดนะคะ ถ้าฉีดพ่นจะต้องฉีดให้ใบกลับเลยนะคะ ถ้าฉีดใบไม่กลับก็ เราก็ไม่สามารถที่จะกำจัดเขาได้นะคะ เราก็จะฉีดแบบนี้นะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ